สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse ช่วง Nentis News เสนอเป็นตอนที่ 13 นะครับ สำหรับตอนนี้จะเป็น UDX กาจาตู้กุสตาฟนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวละครดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากกุสตาฟ แล้วก็ฟาติมาแล้วก็ฟุนไบที่ 23 ซึ่งตัวละครทั้ง 3 ตัวนี้มาจากต่างภาคกันนะครับ ตัวละครตัวแรกมาจากภาค Saga Frontier 2 ตัวละครที่ 2 ฟาติมามาจาก Saga Romancing Saga 3 แล้วก็ฟูลไบที่ 23 ก็มาจาก Romancing Saga 3 เช่นกันนะครับ นอกจากนี้แล้ว ยังมี dungeon ไวเบิร์นนะครับ ให้เข้าไป ต่อสู้กับบอส ซึ่งสามารถฟาร์ม SP ได้สูงสุดที่ 970 SP ซึ่งเพื่อนๆที่ยังมีค่า status ขั้นยังไม่สูงก็สามารถมาเก็บที่นี่ได้ รวมไปถึง ยังมีโปรโมชั่น status up 2 เท่าสำหรับตัวละครสายดาบในช่วงเวลาวันที่ 18 พฤษภาคมเวลา 10 โมงเช้านะครับ เป็นต้นไปก็จะเป็นค่า status คูณ 2 สำหรับใน main story แล้วก็ใน dungeon ไวเบิร์นก็จะเป็น status คูณ 3 นะครับ ก็สามารถมาเก็บที่นี่ได้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีตัวละคร SS Finch ให้เก็บ โดยแลกจากของที่ drop จากมังกรไวเบิร์นนะครับ และของรางวัลอื่นๆก็จะมีก็อย่างเช่น potion ตั๋วเดินเล่นนะครับ แล้วก็ที่อัปเกรดอุปกรณ์ รวมไปถึงเงินกิลที่ใช้ในการอัปเกรดด้วยนะครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงข้อมูลตู้กาจาที่จะเข้ามาในวันที่ 18 นี้นะครับ เริ่มจากตัวละครกุสตาฟนะครับ กุสตาฟเป็นตัวละครสายดาบใหญ่นะครับ ตัวละครสายดาบใหญ่ ซึ่งมีค่า status ดังต่อไปนี้นะครับ บวกค่า Attack บวก 98% บวกหลัง 13 บวกค่าแม่นยำบวก 59% บวกหลัง 5 บวกขออภัยครับบวกค่าพลังป้องกันบวก 59% บวกหลัง 5 บวกค่าแม่นยำบวก 64% บวกหลัง 5 บวกค่า speed บวก 62% บวกหลัง 15 บวกค่าพลังเวท 29% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังป้องกันเวทบวก 65% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังความรักบวก 43% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังเสน่ห์บวก 55% บวกหลัง 5 รวมทั้งหมด 475% นะครับ และกุสตาฟมีท่า โจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า rank B ประเภทฟัน cost 6ลดได้5ลดได้ 1 เหลือ 5 นะครับ เป็นการโจมตีเป้าเดียว ท่าที่ 2 เป็นท่า rank C cost 9โจมตี 2 ครั้งนะครับ ลดได้ 2 เหลือ 7 นะครับ ซึ่งเป็นการสุ่มโจมตี ท่าที่ 3 เป็นท่าโจมตีหมู่ rank A cost 15 ลดได้ 3 เหลือ 12 ซึ่งตัวละครกุสตาฟจะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม BP บวก 2 ability ที่ 2 เมื่อโจมตีจะเพิ่มพลังโจมจะทำให้ HP เพิ่มขึ้นนะครับ โอกาสสำเร็จปานกลางนะครับ เพิ่ม HP สูง ท่าที่ 3 เป็น Tension Up 5 เมื่อโจมตีจะเพิ่ม damage สูงมากนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่มี Tension Up 5 เป็นตัวที่ 3 นะครับ เพราะตัวละครตัวก่อนที่ผ่านมาจะเป็นอาเซรุสแล้วก็ล็อกบูเก้จากอีเวนต์ชากะนะครับ ซึ่งตัวละครกุสตาฟตัวนี้จะเป็นตัวละครที่สามารถลิงก์กับตัวละครตัวเก่าของกุสตาฟที่มีมาตั้งแต่ตู้พลาตัวแรกรวมไปถึงตัวฮาบิสเกตนะครับ ซึ่งสามารถนำท่า Double Crash มาใช้ได้ หรือจะเป็นท่าโจมตีแบบเป็นแถวอย่างท่าทุบพื้นก็ได้นะครับ ตัวละครตัวต่อไปฟาติมานะครับ ฟาติมาเป็นตัวละครสาย rapier นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครประเภท jammer ซึ่งเมื่ออีเวนต์นี้ออกก็จะไปเข้าที่พลาติน่ากาจานะครับ ตัวละครตัวนี้จะมีค่า status เมื่อเลเวล 50 ดังต่อไปนี้นะครับ บวกพลังโจมตีบวก 53% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังป้องกันบวก 37% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังแม่นยำบวก 84% บวกหลัง 14 บวกค่า speed บวก 70% บวกหลัง 14 บวกค่าพลังเวทบวก 73% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังป้องกันเวทบวก 56% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังความรักบวก 42% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังเสน่ห์บวก 53% บวกหลัง 5 รวมทั้งหมด 468% นะครับ ท่าแรกของตัวละครจะเป็นท่าประเภท support นะครับ จะต้องกดใช้เองนะครับ ไม่สามารถกด auto ได้ มี cost 5 ลดได้ 1 เหลือ 4 มีผลว่าเมื่อโจมตีศัตรูจะทำให้ศัตรูติดสถานะหลับโอกาสสำเร็จปานกลางมีผล 4 turn ท่าที่ 2 เป็นท่า Plasma Blast นะครับ เป็นท่าธาตุสายฟ้า cost B rank B cost 7 ลดได้ 2 เหลือ 5 นะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวธาตุสายฟ้า ท่าที่ 3 เป็นท่าแทงบวกสายฟ้าเป็น rank SS cost 11 ลดได้ 3 เหลือ 8 นะครับ เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวที่มีการแทงและธาตุสายฟ้ารวมกันนะครับ มีผลทำให้ศัตรูติด stun ปานกลาง นะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อเริ่มรอบราวนะครับ จะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะหลับโอกาสสำเร็จปานกลางมีผล 4 turn ability ที่ 2 ก็คือเมื่อโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าจะเพิ่ม damage ปานกลาง ability ที่ 3 ก็คือ Tension Up 4 เพิ่มพลังโจมตีสูง นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครสายเรเปียที่มีธาตุสายฟ้านะครับ ซึ่งใครสนใจก็สามารถมา รับตัวละครตัวนี้ได้ ซึ่งตัวละครฟาติมานั้นเคยมีออกมาในช่วง อีเวนต์แต่งงานนะฮะ แล้วก็ ตอนอีเวนต์กระต่ายนะครับ ซึ่งใครมีตัวละคร 2 ตัวนี้ก็สามารถนำท่าของตัวละครตัวเก่ามาเสริมกับตัวละคร SS ที่เพิ่งออกในวันนี้ได้เช่นกันนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นตัวละครตัวที่ 3 นะครับฟูลไบที่ 23 นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครจาก Romancing Saga ภาค 3 นะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครประเภทใช้คาถาเป็นอาวุธ แล้วก็มี role เป็น supporter มีธาตุดินและธาตุแสงนะครับ แต่ตัวละครที่มาในครั้งนี้จะใช้ธาตุดินทั้งหมดนะครับ แต่ role ของตัวละครนั้นสามารถใช้ธาตุแสงได้ตามข้อมูล Leeching นะครับ โดยมีค่า base level 50 ดังต่อไปนี้นะครับ บวกค่า Attack บวก 30% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังป้องกันบวก 48% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังความแม่นยำบวก 53% บวกหลัง 5 บวกค่า speed บวก 60% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังเวทบวก 89% บวกหลัง 17 บวกค่าพลังป้องกันเวทบวก 71% บวกหลัง 11 บวกค่าพลังความรักบวก 66% บวกหลัง 5 และบวกค่าเสน่ห์บวก 51% บวกหลัง 5 รวมทั้งหมด 468% นะครับ โดยจะมี skill โจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรก Stone Bullet เป็นท่าประเภททุบ ที่เป็นสายเวทนะครับ โดยใช้ค่าเวทเป็นตัวคำนวณพลังโจมตี มีเป็นท่า rank D cost 4ลดได้ 1 เหลือ 3 เป็นท่าโจมตีเป้าเดียว ท่าที่ 2 เป็นท่า Earth Heal เป็นท่าฮิวธาตุดิน rank D cost 6 ลดได้ 2 เหลือ 4 และใช้ LP 1 เป็นท่า ฟื้น HP นะครับ และรักษาสถานะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวรักษาสถานะตัวที่ 2 ในเกมนะครับ จากกุหลาบขาวนะครับ ใครยังไม่มีกุหลาบขาวก็ มาใช้ฟูลไบที่ 23 ได้นะครับ และท่าที่ 3 Stone Shower ท่าประเภททุบ rank C cost 11 ลดได้ 2 เหลือ 9 นะครับ เป็นการโจมตีประเภททุบ แบบหมู่นะครับ และตัวละครฟูลไบรท์จะมี Ability ดังต่อไปนี้นะครับ Ability ที่ 1 เมื่อโจมตี จะทำให้ศัตรูติดสับสนโอกาสสำเร็จน้อยนะครับ มีผลทั้งหมด 4 turn เมื่อทำท่าที่ Ability ที่ 2 เมื่อทำการ turn ตัวละครจะเพิ่ม BP บวก 1 โอกาสสำเร็จปานกลาง ท่าที่ 3 เมื่อทำการ turn เพิ่ม SP โอกาสสำเร็จปานกลาง เพิ่มเลือดปานกลางนะครับ และตัวละครตัวสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอก็คือฟลินต์นะครับ ตัวละครฟลินต์เป็นตัวละครสาย rapier นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถเก็บตัวละครนี้ได้จากการเก็บจิ๊กซอว์ในอีเวนต์ไวเวิร์นนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มีค่า status level 50 ดังต่อไปนี้นะครับ บวกค่าพลังโจมตีบวก 36% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังป้องกันบวก 48% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังแม่นยำซึ่งเป็นพลังโจมตีของตัวละครสาย rapier บวก 71% บวกหลัง 15 บวกค่า speed บวก 65% บวกหลัง 13 บวกค่าพลังเวทบวก 38% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังป้องกันเวทบวก 43% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังความรักบวก 33% บวกหลัง 5 บวกค่าพลังเสน่ห์บวก 48% บวกหลัง 5 และตัวละครฟินมีท่าโจมตีทั้งหมด 3 ท่า โดยที่ท่าที่ 1 เป็นท่า Cut In เป็นท่าแทง rank D cost 4ลดได้ 1 เหลือ 3 เป็นท่าโจมตีประเภทแทงเป้าเดี่ยว ท่าที่ 2 เป็นท่าแทงเช่นกันแต่เป็นท่าแทงทั้งกลุ่มนะครับ rank C cost 11 ลดได้ 2 เหลือ 9 ท่าที่ 3 เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว rank SS เป็นการโจมตีประเภทฟันและแทงรวมกันนะครับ โดยที่มี cost 12 ลดได้ 3 เหลือ 9 นะครับ Ability ของตัวละครจะมีดังต่อไปนี้ เมื่อเริ่มราวจะทำการติดสถานะ Stealth นะครับ โอกาสสำเร็จปานกลางมีผล 4 turn ซึ่งสถานะ Stealth คือจะทำให้ศัตรูลดโอกาสโจมตีตัวละครตัวนั้นที่มีสถานะ Stealth นะครับ แต่ตัว Ability ของตัวละครนี้จะมีผลแค่เริ่มรอบเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้มีผลทุก turn ท่าที่ 2 ก็คือเมื่อ HP เต็มจะมีพลังโจมตีเพิ่มสูง ท่าที่ 3 Tension Up 3 เพิ่มพลังโจมตีปานกลางนะครับ ซึ่งตัวละครฟินนี้มีอยู่ในพลาติน่ากาจาตัวละคร rank A แล้วก็ rank S นะครับ ซึ่งใครที่มีตัวละครตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้กับตัวละคร SS ที่แจกฟรีนี้ได้ แต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวแจกฟรีดังนั้นค่าสถานะของตัวละครจึงออกมาอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ถ้าใครที่ต้องการตัวละครที่แข็งแกร่งกว่านี้ก็รอต่อไปก่อนนะครับ แต่ก็สามารถจะฟาร์มค่า status ของตัวละครตัวนี้เพื่อใช้กับตัวละครในอนาคตได้เช่นกันนะครับ ต่อไปจะเป็นประกาศจากภายในเกมนะครับ ซึ่งมีเป็นประกาศตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยที่ในตัวเกมวันที่ 20 พฤษภาเวลาตี 2จนถึงวันที่ 25 พฤษภาเวลา 10 โมงเช้านะครับ หอคอยไต่ dungeon ไต่หอคอยจะทำการปิด ปรับปรุงนะครับ เพื่อเพิ่ม ชั้นจากปกติที่ผ่านมาถึงชั้นที่ 70 จะดำเนินการเพิ่มชั้นที่ 71 ถึง 80 ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ จะไม่สามารถ เข้า dungeon หอคอยไต่หอคอยได้นะครับผม ในช่วงเวลาดังกล่าวและ จะกลับมา ในวันที่ 25 เวลา 10 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ และนี่คือข้อมูลทั้งหมด จากเกม Romancing Saga Reuniverse นะครับ ฝากเพื่อนๆ เช่นเคยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Nentis RSS Channel เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ แอดเนนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย